สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึงครับ ผมนะครับทีจาก MOC Design นะครับ วันนี้จะพาไปดูรีวิวนะครับเป็น Customer Review by MOC Design นะครับ ซึ่งเราได้ติดตั้งนะครับเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้ลูกค้าที่หมู่บ้าน Britania ครับวงแหวนจตุโชติลูกค้านะครับชอบสไตล์ที่เป็น มูจิมินิมอลนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าจะสวยถูกใจลูกค้าขนาดไหนนะครับ เราไปกันเลยครับ
มันค่อนข้างดีใส่ใจรายละเอียดแล้วก็คือเก็บงานให้ตามที่ต้องการ
อืม
โดยรวมออกมาแล้วแบบเรา happy มากๆเลย
ครับผม
ใช่สิ่งที่เราไปเที่ยวเราไปเจอมาความเป็นญี่ปุ่นเอามาผสมผสานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยในบ้านของเรา
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ MOC Design Furniture Built-in นะครับก็วันนี้นะครับพามาพบกับลูกค้าที่แสนน่ารักสองท่านเลยนะครับ คุณป๊อปแล้วก็คุณอีฟครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่หมู่บ้าน Britania นะครับวงแหวนจตุโชตินะครับเรามาคุยกับลูกค้าดีกว่าว่าคอนเซปต์ของบ้านนี้เป็นยังไงบ้างแล้วมีทำอะไรไปบ้างนะครับเป็นไงบ้างครับผม
ค่ะก็คอนเซปต์เนี่ยอยากได้แบบมินิมอลมูจิแล้วก็
ครับ
modern นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มันดูแบบโทนแบบอบอุ่นอบอุ่นมันดูแบบเหมือนจะเละแต่ว่ามันไม่เละอะไรประมาณเนี้ยค่ะอยากให้แบบรู้สึกว่าอยู่บ้านเรารู้สึก
อืม <laughs>
homey อยากจะอยู่ในบ้านส่วนตัวเราชอบแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยเราก็เลยเอา
อืม
สิ่งที่เราไปเที่ยวเราไปเจอมาความเป็นญี่ปุ่นเอามาผสมผสานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยในบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหน่ารักเลยครับ <laughs>
จริงๆมันไม่ได้มินิมอลแบบจ๋าเป็นญี่ปุ่นมูจิอะไรขนาดนั้นนะมันก็จะแบบเสริมสร้างความเป็น สไตล์ของเราแล้วก็เหมือนแบบการใช้งานในชีวิตประจำวันเข้าไปด้วยครับเพราะว่าจริงๆเราก็คือหลักๆก็คืออยู่แค่2คน ก็จะไม่ได้ชอบให้บ้านมันรกมากชอบโล่งๆอะไรประมาณนั้นครับ
มาก
จะบอกว่าตอนติดตั้งตอนออกแบบเนี่ยก็คือคุยกับทั้งคุณป๊อปแล้วก็คุณอีฟเยอะมากว่าตรงตำแหน่งไหนเอาอะไรยังไงบ้างนะครับ
ครับ อันนี้ก็นิดนึงคือเราสองคนเป็นคนเยอะๆด้วยทั้งคู่นะครับผม
<laughs> ที่ทำไปแล้วนี่มีชุดไหนบ้างนะครับ
ก็เริ่มจากตอนแรกเราทำที่ห้องนอนก่อน
ใช่ครับ
ห้องนอนเนี่ยเริ่มโล่งๆเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยคือมันก็จะมีความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเราอยากทำให้มันเป็นสัดส่วนให้ชัดเจนว่านอนคือนอนนะแล้วก็แต่งตัวคือแต่งตัวนะมันก็เลยเป็นที่มาที่แบบอีฟเขาได้ไป
ครับ
ทำพวก research ดูอะไรหลายๆอย่างอีฟดูเยอะมากดูเยอะกว่าผมอีก
เชื่อครับ <laughs>
จนแบบคือส่งแบบแต่ละวันมาไม่ซ้ำแบบเลยก็ต้องตีกันหลายรอบมากจนกระทั่งแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ที่มันเป็นสัดส่วนชัดเจนก็คือทำเป็น เตียงที่แบบ ง่ายๆเลยที่แบบเป็นแค่ฐานเตียงขึ้นมาที่สำคัญคืออีฟเป็นคนติดดูทีวีก่อนนอน
อืม
นิดนึงก็ Netflix นิดนึงอะไรอย่างงี้
ไม่เราเข้าใจ
<laughs> ไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบัน
มันก็เลย ใช่เราก็เลยมีที่มาของการที่ว่าเราจะทำยังไงดีที่ทำให้ทีวีสามารถดูอีฟได้
เอ้ย ไม่ใช่สิ
อีฟดูทีวีก่อนนอนอีฟก็เลยหามาว่าเขาอยากได้แบบนี้แบบนี้
ครับครับ
ก็ช่วยกันตบตีกันจนกระทั่งแบบอยากมีซอกล่องระแนงอยากทำเป็นไม้ทำอะไรนี้ให้มันเป็นแบบเดียวกับที่เราอยากได้นะจนกระทั่งแบบโอเคมันออกมาเป็นในรูปแบบที่เราชอบแล้วก็ ติดตั้งทีวีให้อีฟได้ทุกวันนี้ก็นาง
อืม
happy มาก
เหมือนมี home theater อยู่ในห้องนอน
ใช่ใช่ใช่ก็ก่อนนอนก็ดูหนังก่อน
ใช่ใช่อันนี้คือดีมาก อันนี้คือดีมากครับแล้วก็
เราอยากได้ walk in closet
เราอยากได้ walk-in
โอ้โ
เออ
closet เพราะว่า
ห
ในห้องนอนไปเลย
เอา all in one เลยนะครับ
<laughs> all in one ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าก็คือตื่นเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวอะไรในห้องเดียวได้เลยเราก็ค่อนข้างที่จะโอเคตรงนี้มากด้วยความที่เราสองคนมีเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะ
ครับ
ในระดับหนึ่ง
ครับ
ทุกวันนี้คือยังขนมาจากบ้านเก่าไม่เสร็จก็จำเป็นที่จะต้องมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็ที่เก็บของต่างๆให้ตอบโจทย์กับ
อืม
ชีวิตเราทั้งสองคนเนาะก็หลังจากที่เราแบบทำตู้ทำอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีส่วนที่อีฟอนาคตไว้เผื่อเขา
ใส่กระเป๋านิดนึง
บอกว่าอยากจะซื้อกระเป๋าอยากอะไรเพิ่มก็จะมีทำ
ใช่ใช่
เออ
ตู้กระจกให้แล้วก็ส่วน
นี่แบรนด์เนมครับสะสมแบรนด์เนม
ใช่ครับผม
ตอนนี้มีอยู่ใบเดียว
สบายใจไม่สบายกระเป๋า
ก็โชว์ไว้ก่อน
ครับผมแล้วก็ไอตรงโต๊ะเครื่องแป้งครับก็คือคุณทีก็ทำเป็นไฟ
ค่ะ
LED รอบๆสำหรับแต่งหน้าสำหรับในการแบบส่องหารูขุมขนตัวเองอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วก็อยากได้กระจกบานใหญ่ๆเพราะว่า
ก็ ใช
ครับ
่
ตรงนั้นมันจะเล็กนิดนึงก็อยากจะแบบเอากระจกเข้ามาเพราะว่าอยากจะให้มันดูกว้างขึ้นคุณทีก็จัดให้ถึงเพดานเลยค่ะ
ครับกระจก
ครับ
กระจก
บนไม่รู้ไปส่องอะไรบนเพดานแต่ก็โอเคครับมันก็ได้ตามตอบโจทย์ที่เราต้องการส่วน
ค่ะ
ในตู้เราก็มีเพิ่มในเรื่องของไฟเรื่องอะไรด้วย
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ครับก็คือเวลาเปิดตู้ปุ๊บมันก็จะมีไฟขึ้นมาก็
เป็นไฟอัตโนมัตินะครับเวลาเราเปิดก็จะเห็นไฟเลย
ใช่ใช่ครับผมด้วยตู้ก็จะแบ่งเป็น3ตอนสามารถทำบานสไลด์ได้3อันก็
ครับ
ดีครับโอเคมากๆเลย
ครับออกแบบตามพื้นที่ครับแล้วก็ตามคอนเซ็ปต์ของลูกค้าเลยนะครับ
ใช่ใช่อยากให้แบบเห็นมากว่ามันสวย ครับผมโอเคงั้นไปต่อกันที่ถ้าเดินมา
<laughs> ในห้องน้ำนิดนึงเนาะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ครับ
เนี่ยตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันไม่มีที่เก็บของแล้วก็อยากเก็บของไว้ในตู้ทั้งหมดเพราะฝุ่นมันค่อนข้างเยอะขี้เกียจทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็
ตี ใช่คือ
อืม
เลยแบบ
เราค่อนข้างจะมีของพอสมควรแล้วเราก็แบบจะจัดสรรอะไรยังไงดีทีนี้เราก็เลยคิดว่าไอต่อไปเนี่ยไอการเก็บพวกผ้าเช็ดตัวพวกแปรงสีฟันสำรองยาสีฟันอะไรพวกนี้เราเป็นคนซื้อของมาเก็บไว้ที่บ้านตลอดเนี้ยเราเลยคิดว่า
ครับ
เอาวะ นะเอาเลยทีเดียวจะได้จบไปก็ต้องขอบคุณที่แบบแนะนำแล้วก็ให้ส่วนลดเพิ่ม แล้วก็ทำให้เราได้แบบ
<laughs>
ตู้ที่อยู่ในห้องน้ำที่แบบเราแบบชอบมากจนถึงวันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์
ครับผม เพราะว่าอย่างในห้องน้ำอะครับอย่าง
ครับ
top เองเราก็ปูให้ใหม่นะครับ
ใช่
ค่ะ
ใช่เป็นหินแกรนิตนะครับแล้วก็ตัวหน้าบานโครงสร้างเองเนี่ยก็เป็นไม้พลาสวูด
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งก็ทนน้ำนะครับ
ใช่งานเนี้ยครับผมบอกเลยอันนี้ไม่ได้อวยอันนี้จริงจังมากผมดูเองผมก็ชอบ
<laughs> ครับ
ประมาณนั้น
ขอบคุณมากเลย
ครับผมแล้วก็
ครับผม
ผ่านเวลาไปสักแป๊บหนึ่ง เราเนี่ยก็เลยคิดว่าอีฟก็มาแบบทำไปเลยไหมข้างล่างทีเดียวไหมจะได้จบๆอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกจริงๆอันนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดว่าเราเปรียบเทียบราคา
<laughs> ครับ ครับ
หลายเจ้าประมาณ
ครับผม
3-4 เจ้าอย่างเงี้ยครับซึ่งใช่ครับก็ต้องพูดจริงๆแต่คือด้วยความที่ว่า
ยินดีครับ <laughs> ครับ
เรารู้สึกว่าแบบเจ็บแต่จบแล้วก็อีกอย่างนึงการที่เราเห็นผลงานของคุณทีที่ห้องนอนนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าก็มันค่อนข้างดีใส่ใจรายละเอียดแล้วก็คือเก็บงานให้ตามที่ต้องการเราก็เลยบอกกับอีว่าเฮ้ยมันบางทีเราซื้อความสบายใจและซื้อความที่มันเป็นคุณภาพดีกว่าที่แบบเราต้องแบบเหมือนแบบไปโยนหัวก้อยเสี่ยงทายว่าเราจะต้องเจอช่างที่มันดีหรือไม่ดีหรือเปล่าแล้วก็แบบ
ครับ ครับ
อ่ะก็คุณทีเลยจะได้จบ
ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
รับประกันครับมั่นใจได้
อันนี้ดีอันนี้ดีจริงจริงดีจริงเราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วคือคุณทีจะทำได้ตอนแรกก็มีความรู้สึกลึกๆว่าเอ๊ะคุณทีจะทำได้แบบที่เองต้องการปะวะเพ
<laughs> ความต้องการหลักเลย
ราะจริงๆกว่า
เรามีภาพอยู่แล้วในหัวว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างงี้
ใช่คือ เนี่ยเอาแค่เนี่ยถ้าเกิดกล้องเห็นนี่คือแค่ตรงเนี้ยคือตีกันยับมากว่าจะให้มันออกมายังไงให้มันแบบดูแบบเอ้ยทางมินิมอลและสามารถใช้งานได้จริงโดยที่ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าอีกอย่างนึง
<laughs> ครับ
budget ไม่บานปลาย
อ่าใช่
โอเค
<laughs> เรื่องสำคัญเลย
รวมทั้งหน้าทีวีของเราด้วยซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยด้วยงบประมาณที่เรามีเท่านี้คุณทีทำให้ได้ไหมแล้วได้แบบที่เราต้องการไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ก็เลย ทั้งเขียนแบบเองทำเองอะไรมาก็ตามอันนี้นิดนึงก็คือจ้างเขียนแบบด้วย
โอ้
เคยจ้างเขียนแบบ
เคยจ้างเขียนแบบ
<laughs> ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ผมขออนุญาตไม่กล่าวถึงว่าเป็นบริษัทไหนแต่เป็นบริษัทชื่อดัง
<laughs> อ๋อ ครับ
ที่ อะไรนะ
อย่าเลยก็เอางี้ก็คือจริงๆแล้วว่าเรามีแบบว่าจ้างให้เขาเขียนแบบแต่ว่าแบ่บที่เขาดีไซน์มามันไม่ได้ตรงกับตามที่เราแบบอยากได้
จ้างใช ใช่
เราก็เลยลองเขียนแบบ
เขียนแม่งเองเลย
วาดเขียนวาดวาดธรรมดาแบบดูไม่ค่อยออกส่งให้คุณทีแล้วคุณ
เขียนแม่งเองเลย
<laughs>
ที
ใช่
ครับ
ก็ทำขึ้นเป็นแบบสามมิติมาให้เรารู้สึกเฮ้ย่อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการเพราะเราก็ส่งรูป
ใช่ ใช ใช่
reference ไปให้เขาแล้วเขาก็แบบ
ใช
ครับ
่
ออกแบบมาได้ตามที่เราอยากได้จริงๆแล้วเราก็ปรับแบบนู่นนี่นั่นจนกระทั่ง
Final
final ว่าเอออันเนี้ยแหละที่เราอยากได้จริงๆแล้วมันก็ตรงตามที่เราจินตนาการเอาไว้ว่าเราอยากได้แบบ
ใช่ ใช่ใช่
เราก็คุยกันง่ายปรับกันง่ายคุยกันหลายรอบได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แนะนำดีค่อนข้างดี
ใช่ใช่คือ ใช่คือ
ครับ
เลยค่ะ
ทนความเยอะของพวกเราได้ก็ผ่านแล้วฮะจริงคือ
<laughs>
ผมกับอีฟค่อนข้างจะรายละเอียดพอสมควรนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ก็บ้านเรานะมันก็อยากให้มันออกมาดีใช่ผมก็ค่อนข้างจะแบบนิดนึงแต่คือพอมันออกมาก็ตามที่เห็นครับผมว่ามันตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างในชีวิตเรามากอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
จริงๆแล้วก็ แอบอยู่บ้านเพื่อจะดูช่างด้วย จริงๆอันนี้พูดตรงๆพูดตรงๆคือจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเรามาจับผิดหรืออะไรแต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าทำแล้วผิดแล้วต้องมาแก้มันจะเยอะกว่าเราก็เลยต้องมาดูเรื่อยๆตลอดเวลา
ครับผม อันนี้ดีอันนี้ดีครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่อยากให้มันผิดแบบ
<laughs>
จนมันแบบแย่จนเกินไปเงี้ยทีนี้
ครับ
เราก็ดูการทำงานของช่างของทางการ ทางทีมงาน
ม็อกดีไซน์
ครับ
ของมอนิไซคือเราก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดดีนะอะไรเงี้ยหลายๆจุดที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยเขาจะทำปะวะแต่เราไม่พูดไอ้จริงๆมีเขาจะทำปะวะแต่เราไม่พูดอะไรเงี้ย
<chuckles> อ๋อ ครับ
เขาทำอย่างเช่นแบบเก็บซิลิโคนหรือแม้กระทั่งแบบ
ครับ
ช่องไม้นิดๆหน่อยๆหรือว่ารอยต่างๆที่มันแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสะดุดตาเราแต่เขาก็เก็บให้เราเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่ใจรายละเอียดแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้ามีโอกาสก็จะใช้บริการอีก
ครับ โอ้โฮด้วยความยินดีครับ
ก็คิดว่าจะใช้เนี่ยแหละ <laughs> จริงมันยังมีส่วนอื่นที่เราอยากทำอีกแต่ว่าก็นิดนึงก็ต้องรองบประมาณจากผบ.ทบ.ผมนะฮะ
<laughs>
ก็นิดนึงแต่ทีนี้ เรื่องของ งานต่างๆเนี่ยเราพูดถึงคุณภาพเนี่ยมันได้อยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันดีจริงเราเลยทำต่อแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ เวลาเราจะ ขอความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็คือได้รับการตอบรับที่ดีโดยที่แบบ เขาไม่ได้ทำเหมือนทำให้มันจบไปทางทีมงานของคุณทีนะคือไม่ได้ทำให้จบไปคือทำให้ด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นงานชิ้นหนึ่งของเขา
ครับผมครับ ใช่เป็นเหมือนบ้านของเราอะครับเพราะว่าทุกคนที่บริษัทเนี่ยรู้สึกเสมอว่ามาทำบ้านให้ลูกค้าก็เหมือนกับบ้านของเราอะมันเป็นเหมือนกับความภาคภูมิใจของเราเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ครับ ใช่หลายๆอย่างที่เราขอให้ช่างแม้กระทั่งแบบ ติดชั้นในห้องให้ติด
ครับ
มูลี่ในบ้านเราบ้านพี่สาวให้เนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบมันโอเคดีแล้ว ไม่ว่าจะขอคำแนะนำหรือขอความช่วยเหลือจากช่างหน้างานเนี่ยเขาเต็มใจที่จะช่วยดีมากโดยที่เขาไม่ได้มีแบบแสดงอาการอะไรเลย
ครับ
เราเองต่างหากที่แบบรู้สึกเกรงใจเขาว่าแบบเอ้ยเราหางานให้เขาปะวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่โดยรวมออกมาแล้วแบบเรา happy มากๆเลย
ครับผมขอบคุณ
ใช่
ครับผม
มากๆเลยครับ
คือเรารู้สึกสบายใจที่จะคุยแล้วก็รู้สึกไม่ได้กลัวที่จะต้องมากังวลว่าแบบเอ๊ะเขาจะดูถูก budget เราปะวะหรือว่าเขา
โอ้
จะรู้สึกว่าเห็น budget มันน้อยแล้วเขาไม่อยากทำหรือเปล่าบางบริษัทเขาอาจจะแบบอยากต้องการรับงานแบบใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราคือเราอยากได้แบบที่เราต้องการ
ครับ ครับ
ซึ่งคุณทีก็จัดให้เราได้ก็ถ้าจะแนะนำก็สำหรับเรื่องแต่งบ้านนะครับอย่าไปคิดแค่ว่า
ครับผม
เฮ้ยถูกต้องถูกไว้ก่อนแล้วมันจะได้แบบสิ่งที่เราต้องการคือบ้านเราอยู่เองเราต้องอยู่กับมันไปตลอด ชีวิตเลยอย่างเงี้ยบางคนบ้านหลังเดียวในชีวิตอย่างเงี้ยผมว่าการลงทุน
ครับ
แต่งบ้านหรือจะบิ้วอินบ้านสักทีหนึ่งครับผมว่าคุณควรลงทุนกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุ้มค่าดีกว่า
ครับ
คือมีน้อยไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้อย่างที่ดีอาจจะ มีดีกว่าที่คุณคิดในสิ่งที่คุณไปเจอราคาที่มันแพงมากว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งเราเคยเจอมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมัน มันไม่ใช่ อยู่ที่เราเลือกวัสดุ แล้วก็อยู่ที่บริษัทที่เขารับงานเราด้วย
ครับ ครับ
ครับ ซึ่งผมก็แนะนำเลย
ม็อก
เลือกเลยครับ
โอ้
ดีไซน์
mocdesign เลยครับทำเลยครับทำเลยครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆ ผมก็รู้สึกว่ามันเนี่ยครับ
ครับ
ตอบโจทย์ละ
ครับผม
ครับผม
ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่ลูกค้านะครับรีวิวนะครับก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าเราทำอะไรให้ลูกค้าไปบ้างแล้วลูกค้า happy ขนาดไหนนะครับก็ถ้ามีใครสนใจนะครับก็สามารถดูข้อมูลข้างล่างนี้แล้วก็ติดต่อได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าครับว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ครับผมทีจาก MOC Design ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ